พระสมเด็จวัดระฆังองค์นี้ นี่ มีเส้นขอบกระจกด้วยนะคะ มีเส้นขอบกระจก นี่ดูด้านข้างนะคะ มีมวลสารเม็ดดำเม็ดแดง มีรอยแตกใต้ฐานด้วยนะคะ มีรอยแตก นี่ดูด้านหลัง นี่ ด้านหลังจะเป็นแบบนี้นะคะ นี่ สวยงามมากนะคะ สมเด็จวัดระฆังวันนี้ นี่ดูด้านบนฐาน นี่ดูด้านข้าง ให้ดูชัดๆ นะคะ ดูความคมชัด เนื้อสวยมากเลยนะคะ นี่ สมเด็จองค์นี้ สวยงามมาก มีเส้นขอบกระจกด้วย นี่ เอามาให้แบ่งปันรับชมนะคะ พระสมเด็จสวยๆ มีมวลสารเม็ดดำเม็ดแดง นี่ เห็นไหม เส้นขอบกระจก ดูด้านข้าง สวยงามมากเลยนะคะ นี่ ให้ดูเส้นขอบกระจก ให้ดูชัดๆ นะคะ นี่สมเด็จวัดระฆัง เอามาแบ่งปัน ใครชอบคลิปนี้ก็กดไลค์ กดคอมเมนต์ กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะคะ เผื่อมีพระเก่าๆ มาแบ่งปันรับชมนะคะ ขอบคุณค่ะ